วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับตอนนี้ผมก็ได้รับการถอนเงินไปแล้ว สามร้อย บาททุกคนนะก็เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกคนหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับผมนะโดยการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับใครที่เล่นวิดีโอจาก YouTube หรือใครที่ดู YouTube เป็นประจำนะก็วันนี้ผมมีช่องทางหารายได้ด้วยการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับใครที่สนใจนะก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของ Tech Anc กันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบิลการถอนเงินนะครับผมอันนี้ก็คือบิลจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า adrepay นะครับซึ่งผมก็ได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือวิดีโอการถอนเงินนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่ตัว i ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมนะเขาบอกอะไรบ้างในส่วนนี้นะเขาบอกว่า adrepay นะครับได้ทำการนะครับถอนเงินให้แก่ผมแล้วนะครับเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับครั้งละสามร้อยบาทเลยทีเดียวนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเก้านะ สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้คือเป็นบิลจริงๆนะครับที่มาจากแอปนะครับผมนะใครที่ยังลังเลครับว่า แอปนี้หรือเว็บไซต์นี้ยังไม่จ่ายจริงนะก็อันนี้คือเป็นหลักฐานการถอนเงินนะที่มันบ่งบอกว่าเว็บไซต์นี้นะครับถอนเงินได้จริงๆนะครับผมนะเว็บไซต์มีชื่อว่า adrepay นะใครที่ยังไม่เคยเล่นนะก็กดลิงก์การสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเชื่อมต่อกับบัญชี Facebook นะใครมีปัญหาอะไรในการสมัครก็สอบถามกันได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเค อันนี้นะผมนะเป็นเว็บของ adrepay นะวิธีการทำงานของ adrepay นะก็คือให้เรานั้นมาที่ตรงนี้นะจุดสามจุดนะครับในการหาเงินจากการดูวิดีโอจาก YouTube นะครับก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะแล้วก็มันจะมีคำว่าชมวิดีโอนะครับเห็นไหมตรงนี้นะชมวิดีโอนะอ่าตรงนี้แหละเมนูนี้แหละที่เราจะมาเล่นกันนะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะอ่าแล้วก็เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะมีคำว่าวิดีโอแนะนำนั่นเองนะตรงนี้เลยนะซึ่งในวิดีโอนี้คืออันนี้แหละเป็นวิดีโอจาก YouTube นะครับผมนะแล้วก็ความยาวของวิดีโอนี้อยู่ที่ หก นาทีสถานะก็คือ ready พร้อมรับชมนั่นเองนะแล้วก็อันนี้คือค่าตอบแทนนะถ้าเราดูวิดีโอตรงนี้นะครบ หก นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีเราจะได้รับเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือเป็นเงินฟรีๆนะจากการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube ได้เงินนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับผมนะสิ่งที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆก็คือเราจะทำยังไงให้เรานั้นมีรายได้เยอะจากวิดีโอนี้หรือจากแอปนี้หรือจากเว็บไซต์นี้เนาะเพราะว่าบางคนนะบอกว่าพี่หนูเล่นแอปนี้แต่ว่ามันได้เงินช้ามากเลยพี่อ่าวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะมาที่ตรงนี้เลยทุกคนคำว่าเมนูนะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับผมกดไปเลย มันก็จะเด้งมาที่คำว่า dashboard นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะอ่าตรงนี้เลยนะตอนนี้นะครับผมก็มีเงินในบัญชีอยู่ที่ หกสิบสามจุดศูนย์สาม บาทแล้วทุกคนนะก็ถ้าถึงหนึ่งร้อยก็ผมอาจจะถอนเงินแล้วล่ะแต่ว่า challenge ตอนนี้ผมจะเก็บให้ถึงห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ผมก็จะกดถอนนะครับซึ่งอาจต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผมนะแต่ว่าผมมีวิธีนะที่มันจะทำให้ผมนั้นได้เงินเร็วแล้วก็ได้เงินเร็วมากๆเนาะก็คือมาที่คำว่าตรงนี้เลยทุกคนตรงนี้เลยนะอ่าจุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่คำว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับตรงนี้เลยทุกคนนะข้อมูลส่วนตัวนะครับผม กดไปแล้วก็มาที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะครับอ่าตรงนี้เลยนะแนะนำเพื่อนนะครับผมกดไปเลย ติ้ง มันก็จะมาคำว่าแนะนำเพื่อนนะครับอ่าผมจะมาอธิบายตรงนี้แหละทุกคนนะอันนี้คือเป็นคีย์หลักเลยในการที่ผมเล่นเว็บไซต์นี้แล้วก็ได้เงินเร็วแล้วก็ได้เงินเยอะนะครับก็คือเขาบอกอะไรบ้างในส่วนนี้นะเขาบอกว่านะครับ รับเงิน นะรับเงินตรงนี้รับเงินสะสมจากเพื่อนนะคุณจะได้รับเงินสะสมจากการแนะนำเพื่อนเมื่อสมาชิกของคุณนะครับเมื่อสมาชิกของคุณแนะนำ แนะนำแล้วก็ดูวิดีโอนะคุณจะได้รับไป ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับผมต่อครั้งเนาะสมมติว่าเพื่อนของเรานั้นดูวิดีโอนะวิดีโอนั้นมีความยาวห้านาทีนะ ห้านาทีเพื่อนของเราก็น่าจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเองนะไม่ว่าเพื่อนของเรานั้นนะจะดูวิดีโอความยาวเท่าไหร่ก็ตามเราจะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ อันนี้คือสมมติว่าตัวอย่างนะตัวอย่างอันนี้คือสมมติว่าเราเชิญเพื่อนสิบคนนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนของเรานั้นแต่ละคนดูวิดีโอคนละสิบครั้งนะครับอ่าแต่ละคนนั้นดูคนละสิบครั้งนะครับอ่าก็สิบครั้งเนาะแล้วก็คุณจะได้รับรายได้เท่าไหร่นะอย่างแรกเลยแล้วก็คูณนะสิบคูณสิบก็เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมทุกคนนะแล้วก็เราก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะอ่าเราแนะนำเพื่อนนะสิบคนเพื่อนของเราสิบคนนั้นดูวิดีโอคนละสิบวิดีโอเราจะได้รับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะและถ้าสมมติว่าเราแนะนำเพื่อนหนึ่งร้อยคน เพื่อนของเราในหนึ่งร้อยคนนี้ดูวิดีโอคนละสิบวิดีโอนะครับเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่สิบบาทด้วยกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆของเราดูวิดีโอนะครับคนละ ถ้าเพื่อนของเราถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ หนึ่งพัน คน และใน หนึ่งพัน คนนี้ดูวิดีโอคนละ สิบ วิดีโอ เราจะได้รับไปที่ หนึ่งร้อย บาททุกคนเห็นไหม อ่าอ่าตัวเลขจะยิ่งเพิ่มขึ้นเห็นไหมทุกคนนะและถ้าเราแนะนำเพื่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนนะครับอ่าและใน หนึ่งหมื่น คนนี้ดูวิดีโอคนละ สิบ วิดีโอ เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาททุกคนอ่าอันนี้เห็นไหมทุกคนนะอันนี้คือเป็นแง่คิดง่ายๆนะในการที่เราจะเล่นแอปนี้หรือเว็บไซต์นี้แล้วก็สามารถทำรายได้ให้เรานั้นหลักพันบาทนะก็เป็นไปได้นะก็แค่เราไปแนะนำเพื่อนนะให้ครบ หนึ่งหมื่น คนแล้วก็บอกเพื่อนๆของเรานั้นดูวิดีโอนะคนละ สิบ วิดีโอก็พอแล้วนะแล้วก็ให้เขานั้นไปทำตามก็คือให้เขานั้นไปแนะนำเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนๆของเขาว่าดูวิดีโอคนละ สิบ วิดีโอก็พอแล้วนะครับก็จะมีรายได้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ามันอันนี้เนาะและถ้าสมมติว่า เราแนะนำเพื่อนนะครับผม หนึ่งแสน คนนะอ่าอันนี้ประมาณว่าเออเราเซียนพอเราแนะนำคนได้เยอะอ่ะประมาณ หนึ่งแสน คนเราจะได้รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะอันนี้เนาะ อันนี้ตัวก็คือว่าตัวเลขอันนี้คือมันไม่โกงเลยนะเดี๋ยวผมจะพาให้ดูหลักฐานนะว่าผมได้รับเงินจริงๆนะจากการที่ผมแนะนำเพื่อนเนาะอ่าก็มาที่ตรงนี้แล้วก็มาที่คำว่ารายงานนะแล้วก็มาที่รายรายการสะสมเงินนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาให้ทุกคนดูนะว่ามันได้รับจริงๆนะอ่าอันนี้เลยทุกคนเห็นไหม รายการรายรับรายจ่ายนะครับอ่า อันนี้เห็นไหมตัวเลขนะครับตัวเลขเนาะตัวเลขตรงไหนตรงนี้เลยทุกคนนะ นี่ นี่อันนี้คือลำดับนะรายการที่เงินเข้ามานะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ละครั้งนะครับผมนะ สมาชิกที่คุณแนะนำชมวิดีโอนะอันนี้เห็นไหม อ่าเขาก็ดูวิดีโอนะครับจากการที่ผมแนะนำแล้วก็เขาก็ดูวิดีโอไปนะครับผมนะ ซึ่งมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อย record นะหนึ่งร้อย record เดี๋ยวถึงไหม อ่าเห็นไหมทุกคนนะหนึ่งร้อย record นะ นี่ทุกคนหนึ่งร้อย record นะก็เท่ากับว่าหนึ่งบาทนั่นเองนะครับผมนะก็คือในหนึ่งหน้านี้คือจะเท่ากับหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมนะครับผมนะทำได้เท่าไหร่นะเห็นไหมผมได้รับมาเห็นไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ อ่าเวลาเห็นไหมเวลานะสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะแล้วก็สิบแปดนาฬิกานะครับผมเห็นไหม อ่าสิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะตอนนี้เวลาอยู่ที่สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเนาะอ่าเห็นไหมล่าสุดก็คือสิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที มันบ่งบอกว่ามันได้รับจริงๆนะครับแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับเห็นไหม อืม และผมได้รับมาวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะกี่ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดคำว่า ตรงนี้นะครับผมนะจะกดคำว่าตรงนี้อยู่ไหนอ่ะนี่ทุกคนนะจะกดตรงนี้นะผมก็จะมาดูตรงนี้ว่าผมได้รับเท่าไหร่หมายเลขหนึ่งเท่ากับหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทนะเดี๋ยวดูว่าผมได้รับเท่าไหร่วันนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมกดที่สี่บาทเลยทุกคนนะ ถ้าสี่บาทมันอยู่ที่วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่ถึงหมายถึงว่าผมก็ได้รับมาอยู่ที่สี่บาทอยู่เลยอ่าเห็นไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ทุกคน อ่า โอเคเห็นไหม แล้วก็ผมจะกดที่เจ็ดนะ จะดูว่าผมได้รับมาเจ็ดบาทหรือเปล่าวันนี้นะครับอ่า โอเควันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ทุกคนอ่า วันนี้ผมทำได้อยู่ที่ประมาณ ประมาณหกบาทไม่ถึงเจ็ดบาทเนาะเห็นไหมมันสิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ ตรงนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะว่าผมจะได้รับเท่าไหร่วันนี้นะครับ อ่าผมได้รับไปนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่สตางค์นะก็ได้รับมาอยู่ที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์นั่นเองนะอ่าก็วันนี้ผมทำรายได้แล้วนะครับอยู่ที่หกบาทนั่นเองนะครับจากการที่เล่นแอปนี้นะครับโดยที่ผมไม่ได้ดูวิดีโอนะแต่ว่าเพื่อนของผมนั่นดูวิดีโอแล้วแต่ว่าผมก็ได้รับรายได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า adrepay นะใครที่สนใจเล่นก็คลิป การสมัครนะก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลิงก์การสมัครก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ไปเล่นกันได้นะครับก็ ฟันธงว่า adrepay จ่ายเงินจริงๆนะครับถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะโอเคเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยเมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีแจ้งเตือนเข้าไปใน YouTube ของคุณนั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ